List deck ในทัวร์นาเมนต์นี้จะมี list deck ของลิซาดอนและจะมี list deck ที่สามารถ anti ทั้งอาร์ซิอุสและก็เกียร์ดอสครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ช่วง Victory New วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูทัวร์นาเมนต์นะครับ Fav Japan Tournament เอ ทู ครั้งที่ สี่ ครับผม รอบ Grand Final นะครับทุกคน อันนี้นะมีผู้แข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า ท่านก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับผม แต่ว่าใน list deck ของอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่ แปด น่าสนใจมากๆเลยครับทุกคน แล้วก็มีการกลับมาของ deck ลิซาดอนด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงนะครับเรามาดูนะว่าทั้ง หนึ่งร้อยเก้า ท่านนะครับเอา deck อะไรมาเล่นกันเยอะที่สุดก่อนนะครับอันดับที่ หนึ่ง เลยครับมาแรงตอนนี้มากๆนะครับก็คือเกียร์ดอสกับมานาพี่ครับผม สิบเก้า คนนะครับ win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันดับที่สองนะครับจะเป็นแลมพาโดลูคาริโอครับ สิบเอ็ด คนนะ win rate ห้าสิบหก นะครับเอามา anti อาร์เซอุสนะครับแล้วก็อันนี้ครับอันดับที่สามนะครับกาลาเดกับฮิปมอลลีครับ สิบ คนนะครับ win rate ห้าสิบหก นะครับผมอันนี้ขอบอกเลยว่า anti หลาย deck มากๆครับ anti เกียร์ดอสแน่นอนอยู่แล้วเกียร์ดอสกลับมาต้องเจอฮิปมอลลีครับผมแล้วก็สามารถ anti อาร์เซอุสได้ด้วยครับทุกคน อันนี้ครับจะเป็น dialga arceus นะครับ สิบ คนนะ win rate สี่สิบแปด ครับแล้วอันดับที่ห้านะครับจะเป็นจิราติน่า อี เอ็กซ์ กับดาร์คไลท์ อี เอ็กซ์ นะครับ เก้า คน win rate สี่สิบสาม ครับผม อันดับที่หกนะครับจะเป็นฟิเซอร์ สิบแปด เทนเนอร์นะครับ สองคน win rate สามสิบเจ็ด ครับ แล้วอันดับที่เจ็ดนะครับเป็นกิราติน่า อี เอ็กซ์ นะครับกับตัวอาร์เซอุสครับผม สองคน win rate สี่สิบสี่ ครับผมแล้วอันดับที่แปดนะครับจะเป็นตัวอาร์เซอุสนะครับกับตัวเหมียวตัวนี้นะทุกคนเหมียวสคาราด้านะครับ สองคน win rate ยี่สิบห้า นะครับผม แล้วก็นี่ครับ deck ลิซาดอนนะครับทุกคน อันนี้นะครับเขาก็กลับมาแล้วมีคนเล่นสองคนนะ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในทัวร์นาเมนต์ที่คนน้อยๆทุกคนตัว win rate เนี่ยอาจจะวัดอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะอาจจะมองแล้วเออคนนิยมเอา deck ไหนมาเล่นกันอะไรอย่างนี้นะครับผมอันดับที่หนึ่งนะครับเขาเล่น deck นี้ครับผมกาลาเดฮิปมอนลีนะครับทุกคน อันนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางนะครับของที่หนึ่งนะครับผมคุณ บายาชินะครับบายาชินะอ่าเขาชนะคุณคณะ สี่หนึ่ง นะครับผมคุณคณะ สี่หนึ่ง นะครับผมเขาได้เล่น deck เดียวกับคุณบายาชิเลยครับแตกต่างกันไม่เยอะครับผมแล้วก็มาชนะคุณธานอสนะครับคุณธานอสนะครับเขาได้เล่น deck ตัวดาร์กไลนะครับผมกับทากิงกูรูนะครับผมแล้วก็ได้มาชนะนะครับคุณกูริโกะนะครับคุณกูริโกะก็เล่น deck นะครับแลมพาโดสลูคาริโอครับผม แล้วก็มาเก็บนะครับที่สองนะครับผมเขาเล่น deck เกียร์ดอสมานาพี่ครับทุกคน อ่าครับ อันนี้จะเป็นหน้าตานะครับผมของอันดับที่หนึ่งอันดับที่แปดเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับคุณบายาชินะครับเนี่ยการาเดฮิปมอนลีครับผม อันดับที่สองนะครับจะเป็นเกียร์ดอสมานาพีนะครับ อันดับที่สามนะครับจะเป็นแลมพาโดสลูคาริโอ อันดับที่สี่นะครับจะเป็นเกียร์ดอสมานาพีครับ อันดับที่ห้านะครับจะเป็นดาร์กไลครับผมกับตัวอันนี้นะครับทากิงกูรูนะครับผมหรือว่ากาฟาเลียนะครับผม อันดับที่หกนะครับก็จะเป็นเกียร์ดอสมานาพีครับผม อันดับเจ็ดนะครับจะเป็นลิซาดอนไฟเยอร์นะครับ อันดับที่แปดนะครับก็จะเป็นเกียร์ดอสมานาพีครับผม ถ้าเพื่อนลองดูนะคือเกียร์ดอสมานาพีกลับมาจริงครับ คือตอนนี้คนเล่นฮิปมอนลีค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเกียร์ดอสกลับมาแน่นอนแล้ว การที่เขาจับคู่กับตัวมานาพีกับ Origin Form พาวเกียร์ คือเขาสามารถเอาพวกเด็กๆอ่ะไปตายก่อนได้เลย แล้วเขาค่อยออกไปลุย คือมันทำให้เขายิ่งเก่งมากขึ้นไปอีกอ่ะทุกคน อืม อันนี้นะครับ แต่ว่าเนี่ยเขาได้ใส่ฮิปมอนลีมานะ ผมว่าก็สามารถมาแก้ทางตัวเกดอสได้ดีที่สุดแล้วครับผม แล้วก็สามารถนะครับมา anti ในส่วนของอาร์ซิอุสก็ได้นะครับผม เดี๋ยวไงนะครับ เรามาดู list deck ของอันดับที่หนึ่งอันดับที่แปดกันเลยนะครับผม ไปครับ อันดับที่แปดนะครับผมเขาเล่น deck เกียร์ดอสกับมานาพีครับเขาได้ใส่นะครับเซตเกียร์ดอสมานาพีอย่างละสองเลยนะครับผมแล้วก็มี Origin Form p o w Gear นะครับหนึ่งใบครับผมอันนี้ครับหลักๆก็ต้องเอามานาพีไว้ข้างหน้าอยู่แล้วแปะหนึ่งจี้ที่มานาพีตีไปนะแปะจี้คอยคิงหรือ Origin Form p o w Gear ที่อยู่แผงหลังนะครับผมแล้วก็ถ้าเรานะครับได้เกียร์ดอสก็ อีโวทับได้เลยครับผมเกียร์ดอสเนี่ยมีข้อดีมากๆนะคือเลือดเขาเยอะมากเลยทุกคนหนึ่งร้อยแปดสิบนะต้องตีมาสองฮิตถึงตายถ้าไม่โดนลิซาดอนตีนะทุกคนแล้วก็เนี่ยครับ damage เขามีถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ damage เลยนะครับแถมความสามารถเขาเมื่อตีไปทุกคนตีหนึ่งร้อยสี่สิบเสร็จปุ๊บเขาจะสุ่มนะครับ dis energy นะครับหนึ่งอันนะครับทุกโปเกมอนเลยก็คืออาจจะ dis ตัวเกียร์ดอสเองอาจจะ dis ตัวที่เกียร์ดอสตีตายไปหรือว่า dis ฝั่งเราหรือว่า dis โปเกมอนฝั่งเขาก็ได้หมดเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราตีไปปุ๊บไป dis energy ฝั่งเขาสมมติจี้เขาจะครบ turn หน้าเรา dis ออกไปจี้หนึ่งกลายเป็นจี้ไม่ครบอาจทำให้เราชนะได้ง่ายๆเลยนะครับทุกคนผมก็มองว่าความสามารถของเกียร์ดอสอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็หลักๆเนาะยังไงเขาก็ต้องเอาตัว Origin Form p o w Gear ขึ้นไปก่อนเกียร์ดอสแน่นอนนะครับผมถ้าเนี้ยแปะครบ สาม จี้นะตีไป หกสิบ แล้วถ้าเกิดเราทอยเหรียญได้หัวนะครับผม damage บวกเพิ่มอีก หกสิบ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยครับผม ผมมองว่าการ์ดใบนี้เป็นแบบ basic โปเกมอนที่เก่งมากๆเลยนะครับทุกคนเขาอาจจะแบบให้มานาพี่แปะจี้ไปจนตายแล้วค่อยลง Origin Form p o w Gear ขึ้นไปก็ได้เมื่อ Origin Form p o w Gear ตายค่อยไปปิดจบด้วยเกียร์ดอสน่าจะเล่นประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วน item supporter เขาใส่ตัวปอยบอลเซอร์บิสสองออคิดจั่วสองนะครับมิดที่สองนะครับหกใบนี้ก็คือสามัญของ deck นี้นะครับผมอันนี้เขามองว่า heal สำคัญครับเขาจึงใส่อีดามาถึงสองเลยนะครับการที่มีมานาพี่นะครับแปะจี้ให้หลายตัวใช่ไหมครับถ้าตัวไหนแบบว่าขึ้นไปแล้วเจ็บหนักแล้วถ้าเราสามารถถอยได้อย่างเงี้ยผมก็มองว่าอาจจะอีดา heal หมู่โปเกมอนที่แบบแปะจี้น้ำทั้งสนามได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับเขาได้ใส่ซาบิน่ามาเป็น key card ใบหนึ่งนะครับอาจจะมาถ่วงแข้งถ่วงขาหรือมาปิด job ก็ได้ นะครับผมแล้วเขาได้ใส่เลสหนึ่งใบครับเลสเนี่ยครับผมก็เป็นการ์ดใหม่เนาะ ก็เมื่อ turn นะที่เราใช้การ์ดใบนี้นะครับโปเกมอนฝั่งเราทั้งหมดนะครับจะบวก Attack ยี่สิบ นะครับเมื่อตีโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่เป็น อี เอ็กซ์ ที่อยู่ Active Spot เท่านั้นนะครับผมผมก็ถือว่าดีนะเพราะว่ายังไงอ่ะเราต้องเจอ deck ที่ใส่ อี เอ็กซ์ อ่ะเยอะกว่า deck ที่ไม่มี อี เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับผมผมก็มองว่าใบนี้มันดีมากๆเลยครับเกรอสตีหนึ่งร้อยสี่สิบก็บวกอีกยี่สิบก็กลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมสามารถเอ่อ one hit ได้นะของอาเซอุสนะอืมตายได้เลยนะถึงอาเซอุสเขาใส่ตัว Giant Cape ใช่ไหมก็ตายนะครับผม อันนี้ครับเขาได้ใส่ตัว Pokemon Communication มาหนึ่งใบนะครับอาจจะเอามาหานะครับใบที่ต้องการเนาะ แล้วเขาก็ใส่ตัว Rocky Helmet หนึ่งใบนะครับ Giant Case หนึ่งใบนะครับทุกคน ก็ในส่วนของ Rocky Helmet หลักๆผมก็มันใส่ได้หมดเลยนะก็แล้วแต่สถานการณ์นะคือบางทีอ่ะตัว Giant Cape อ่ะเราอาจจะมองว่าควรใส่ให้ตัวเอ่อเกดอสหรือว่า Origin Form Palkia แต่ว่าถ้าบางทีเราสามารถใส่ให้มันนะพี่นะครับแล้วถ้าเขาเขาอ่ะมีมีแบบว่า damage แค่สามสิบอย่างเงี้ยตอนแรกเขาจะตีประมาณสองครั้งตายใช่เขาอาจต้องตีถึง สามครั้งนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราอีริดะให้กับมันนะพี่เราสามารถแปะจี้ต่อไปได้สบายๆเลยนะเอออาจจะเป็นการยื้อเอาไว้เพื่อรอให้เกียร์ดอสขึ้นมาก็ได้นะครับผมผมก็มองว่ามันค่อนข้างดีนะครับ deck นี้ก็ค่อนข้างเก่งมากๆนะตอนนี้นะครับผมในส่วนของอันดับที่หกนะครับผมก็จะคล้ายๆกันนะครับก็ตัด Giant Cape ไปหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวเนี่ย Rocky Helmet มาแทนนะครับผมอันดับที่หกอันดับที่สี่เนี่ยครับคือ deck เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมแล้วก็อันดับที่สองครับอันดับที่สองเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันนิดนึงทุกคนคืออันดับที่สองนะครับผมเขาอ่ะก็จะเอาตัวอีริดะครับลดลงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวโลโน่ตัวนี้มาแทนนะครับใบนี้เป็นการ์ดใหม่นะครับผมเมื่อใช้การ์ดใบนี้แล้วนะครับผู้เล่นทั้งสองฝั่งต้องต้องนำการ์ดบนมือทั้งหมดนะครับกลับเข้า deck และจั่วตามการ์ดบนมือที่มีนะตอนนั้นสมมุติว่าเรามีอยู่สี่ใบ แล้วเราก็ใช้โลโน่ไปใช่ไหมครับก็เท่ากับหายโลโน่หายไปใบนึงนะอ่ะเราเหลือสามแต่ฝั่งตรงข้ามอาจจะมีห้านะครับอ่ะเราใช้ปุ๊บเราก็จั่วมาแค่สามใบเขาว่าเอากลับเข้า deck แล้วก็จั่วมาห้าใบ อย่างเงี้ยครับทุกคนผมก็มองว่ามันดีนะมันได้รีมือเนาะ บางทีแบบการ์ดอาจจะขึ้นแย่ๆเลยอ่ะงั้นเรารีมือทั้งมือเราเลยละกันฝั่งตรงข้ามดีไม่ดีไม่รู้รีไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็โอเคนะใส่ใบเดียวก็เพียงพอนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับเขาได้ใส่ตัว Rocky Helmet มาสองเลยนะครับผม Rocky Helmet มาสองก็ดีนะคือ Giant Cape มันก็ดี Rocky Helmet มันก็ดีครับแต่ว่าแล้วแต่คนชอบละกันอันนี้เขาอาจจะมองว่าอยากให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะตีมาเมื่อเขาตีมาปุ๊บเลือดเขาจะได้ลดเมื่อเลือดเขาลดไปนิดนึงอ่ะการที่เราเอาเกียร์ดอสขึ้นไปปิดหนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะมันก็ปิดได้ง่ายๆอย่างเงี้ยครับผมผมก็มองว่ามันก็ดีนะครับผม อันดับที่เจ็ดนะครับ deck ที่รอคอยครับผมลิซาดอนกับไฟเยอร์ครับผม อันนี้นะครับเขาก็ได้ใส่นะครับเป็นเซตนะครับผมลิซาดอนนะครับอย่างละสองแล้วก็ไฟเยอร์สองนะครับแต่ในส่วนของลิซาดอน อี เอ็กซ์ นะครับผมเขาได้ใส่ตัวเก่ามาหนึ่งใบแล้วก็ตัวใหม่หนึ่งใบทุกคนตัวเก่านะครับเราก็แปะ สาม จี ตี หกสิบ ใช่ไหมครับแล้วเมื่อแปะครบ สี่ จี ตี สองร้อยนะครับโปเกมอนทุกตัวนะครับถ้าไม่ติด Giant Cave ก็คือตายหมดเลยนะครับผมแล้วเมื่อตีเสร็จนะต้องดีจี้ไฟออกจากการ์ดใบนี้นะครับออก สอง จี นะครับทุกคนค่า retreat สองนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการ์ดใบใหม่ใบนี้นะครับอ่าแปะ หนึ่ง จี้นะครับใช้ท่า Stoke นะครับดึง Energy ไฟนะจาก Energy Zone มาแปะที่การ์ดใบนี้นะครับเมื่อเรามี หนึ่ง จี้ที่ตัวเขาเราตีไปปุ๊บเราก็จะเพิ่มอีก สาม ก็กลายเป็น สี่ จี้นะครับถ้าตาหน้านะครับเราอาจจะแปะจี้เพิ่มก็จะกลายเป็น ห้า สามารถใช้ท่านี้ตี หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เลยนะครับแต่ว่าค่า retreat นะครับสาม ก็จะเยอะกว่านะครับทุกคนผมมองว่าถ้าได้ขึ้นไปแล้วโอกาสลงมันน่าจะค่อนข้างยากมากๆเลยครับผม ถ้าถามว่าสองตัวนี้สองตัวไหนเก่งกว่ากันนะคือผมอาจจะให้ภาษีตัวนี้เก่งกว่านะทุกคน เพราะว่ามันสามารถทำ one hit ได้ไงเราไว้ใจ damage เขาได้นะครับแต่ว่าการที่เขาใส่มาอย่างละหนึ่งเนี่ยเพื่อมาเล่นแบบว่าเออถ้า turn นี้เราควรเล่นแบบนี้มากกว่าควรใช้อันนี้แต่ถ้าเป็นรูปเกมแบบนี้เราควรใช้ตัวปิด damage สองร้อยมันก็จะเพิ่มทางเลือกให้แก่ผู้เล่นนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับทุกคนอันนี้เขาได้ใส่ฮิโตะคังเงะตัวใหม่มาผมถือว่าดีมากๆควรใส่ตัวนี้แหละแปะหนึ่งจี้ตียี่สิบถ้าตัวเก่าอ่ะเราตีไม่ได้ไงถ้าเราตีเราต้องดิจี้ตัวเองออกนะครับผมก็ถือว่าไม่ work เลยครับผมแล้วก็ในส่วนของลิซาโดะนะครับก็ได้เล่นตัวใหม่ครับผมแปะ สอง จี้ตีสี่สิบค่า retreat สองนะครับตัวเก่าเขาต้องแปะถึง สาม จี้ถึงจะตีหกสิบได้นะครับแล้วก็เลือดเท่ากันด้วยผมก็มองว่าแปะ สอง จี้ตีไปอ่ะให้ได้สี่สิบก่อนน่าจะดีกว่านะครับเผื่อฮิโตะคังเงะขึ้นตัวแรกเนาะอาจจะอีโวลิซาโดะไปแปะ สอง จี้ตีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมในส่วนของ item supporter นะครับก็จะมีโปเกบอลเสิร์ฟบีสองออคิดจวดสองนะครับสองใบนี้คือสามัญเลยนะครับผมได้ใส่โปเกมอนคอมมูนิเคชันมาหนึ่งใบผมก็ถือว่าดีนะเพื่อหาร่างของลิซาดอนให้ครบนะครับผม อันนี้เขาได้มี X Speed หนึ่งนะผมก็ถือว่าดีนะคือ X Speed เนี่ยหลักๆเขาจะมาถอยตัวเอ่อไฟเยอร์ครับทุกคนคือไฟเยอร์อาจจะแปะหนึ่งจี้ที่เขาใช่ไหมครับตีไปปุ๊บก็เพิ่ม Energy ให้กับแผงหลังอย่างเดียวไม่ได้เขาเขาไม่ได้ใส่ดอนเพื่อเอามาตีนะอืม เนี่ยแล้วเขาเมื่อเขาเพิ่มเยอะๆแล้วก็อาจจะแบบแปะหนึ่งหนึ่งจี้ที่ตัวเขามีอยู่แล้วครับเขาอาจจะใช้แค่ X Speed ถอยไปแล้วออริซดอนที่เขาต้องการขึ้นมา แบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนเขาได้ใส่โจเจนเคฟถึงสองเลยนะครับก็น่าจะต้องการขยาย Max เอช พี นะให้ถูก one hit ได้ยากหน่อยนะครับแล้วก็หนาๆเนาะหลักๆก็น่าจะเป็นตัวไฟเยอร์นะครับเพราะว่าถ้าไฟเยอร์ผมมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะโดน one hit ได้นะเพราะเลือดเขาหนึ่งร้อยสี่สิบถ้าใส่เจนเคฟไปก็โอกาสรอดจะเยอะขึ้นนะครับผมอันนี้เขาได้ใส่ลีฟมาเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับก็ดีนะครับผมอาจจะถอยตอนที่แบบลิซาดอนอยู่ด้านหน้าก็ได้แบบทำอะไรไม่ได้แล้วกลับลงมาก่อนอะไรเงี้ยมาแปะจี้ใหม่หรือว่ามาทำอะไรใหม่ก็ได้นะครับผม แล้วก็อันนี้เขาได้ใส่มานะครับหนึ่งใบเนาะ อ่ามาก็มาตัดไม้ตัดมือฝ่ายตรงข้าม ถ้าเราใช้ถูกจังหวะ ฝั่งเราอาจจะชนะได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวโลโน่นะ อืม ก็สับหมดเลยทุกคน เออ ถ้ามันไม่ดีก็สับแล้วก็เล่นใหม่ครับผม <laughs> เออสมมติว่าเรามีห้าใบรวมโลโน่แล้วนะ ไม่ดี เราใช้โลโน่เลยเราเหลือสี่ใบใช่ เอาสี่ใบกลับเข้ากองสับสับแล้วจบมาสี่ เราอาจจะได้ร่างของลิซาดอนครบก็ได้นะครับผม ผมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ deck นี้ อันดับที่ห้านะครับผม อันนี้จะเป็น deck นะครับดาร์กไลครับกับทากิ้งกูรูนะครับ หรือว่ากาฟาเลียนะครับผมตัวนี้นะทุกคน แล้วก็เขาได้ใส่ตัวโดริกอนมาสองนะครับ แล้วก็จิราติน่า อี เอ็กซ์ หนึ่งใบนะครับผม จากที่ผมลองเล่นแล้วนะจิราติน่าน่าจะออกเล่นได้แค่ใบเดียวนะ ผมมองว่าการที่เราได้ใช้จี้ความมืดนะครับ deck นี้เขาใช้จี้ความมืดนะ โอกาสที่เขาจะได้เล่นจิราติน่าสองตัวมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับผม อันนี้ทับหน้าจะเป็นดูดิกอนอยู่แล้วนะครับผม ยืนด้านหน้านะ ใครตีมาก็สะท้อน ยี่สิบ damage กลับไปนะครับผม แล้วก็แผงหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม อาจจะเป็นทากิงกูรูนะร่างหนึ่งของชื่อชิรุชูรุครับผม อันนี้เขาแปะสองจี้ตีสี่สิบนะครับ แล้วเขามี ability ด้วยทุกคน หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับ คุณอาจจะทอยเหรียญ ถ้าคุณทอยได้หัวแล้ว โปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ที่อยู่บนตรง active อะทุกคน เขาอะก็จะติดพิษนะครับ ผมก็ถือว่าดีนะทุกคน อืม ดีนะครับ อันนี้ก็ติดพิษนะเพิ่ม damage ไปใช่ อันนี้ก็ดักไลแล้วก็แปะจี้ไปก็ได้นะครับผม แล้วก็เลือดเขา เก้าสิบ ก็ค่อนข้างหนาครับทุกคน มันก็น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าตัวผมอาจจะชอบมาตาโดกัสมากกว่านะ อืม แต่ว่ามาตาโดกัสอาจจะตีไม่ได้อะทา damage แค่สิบอาจจะมองมันน้อยไปก็ได้ครับผม แล้วก็แผงหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวดาร์กไลกับจิราติน่านะทุกคน จิราติน่าเขาก็จะแบบว่าใช้ ability นะครับ เพิ่ม energy ให้ตัวเองนะครับ เมื่อเพิ่มแล้วก็จะจบ turn โดยอัตโนมัตินะครับผม ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะทุกคน ในส่วนของดาร์กไลก็เหมือนเดิมครับ อยู่ข้างหลังครับ แปะจี้ให้เขาไปก่อน แล้วก็ทำ damage ใส่ตัวหน้าฝั่งนู้นเนาะ เมื่อสะสมครบสามจี้ก็อาจจะค่อยขึ้นไปลุยก็ได้นะครับผม แล้วก็ในส่วน item supporter นะครับ ก็จะมีโปเกมอนเซิร์ฟบิสองออคิดจดสองนะครับ แล้วก็ key card จะมี สาม ใบนี้ครับผม ก็จะเป็นไซรัสหนึ่งนะครับซาบีน่าหนึ่งนะครับ มาปิดเกมหรือถ่วงเวลาครับผม แล้วก็มีเลสหนึ่งนะบวกพลังเมื่อตีตัว อี เอ็กซ์ ไปนะครับผมก็ถือว่าดีนะทุกคน อืม ถือว่าดีมากๆเลยครับผม แล้วเขาก็ได้ใส่ตัว potion นะครับ มาทั้งหมด สอง ใบนะมา heal นะเผื่อสร้างปาฏิหาริย์นะทุกคน แต่ฝั่งตรงข้ามคำนวณ damage แล้วมันน่าจะประมาณนี้ เรา heal สองครั้งไปเลย เออ โอกาสที่เราชนะก็จะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีใส่ตัว Pokemon Communication มาหนึ่งนะครับ ก็น่าจะมาหาตัวที่ต้องการนะครับผม แล้วก็มีแจ้งเคปหนึ่งนะครับผม หลักๆผมมองว่าน่าใส่ให้ดักไลหรือไม่ก็ตัวกิราติน่าทุกคน น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม อันดับที่สามนะครับผมก็จะเป็น deck แลมพาโดสกับลูคาริโอครับผม อันนี้ก็จะคล้ายๆกับเซตของทางแชมป์ยูซีเดย์นะทุกคนคล้ายๆนะครับเขามีดัดแปลงนิดหน่อยนะครับผมในเซตของลูคาริโอนะครับแล้วก็เซตของแลมพาโดสนะครับก็ใส่อย่างละสองเลยนะครับผมทับหน้านะครับจะเป็นตัวซูโดโวโดครับผมแปะหนึ่งจี้ตียี่สิบนะครับผมแต่ถ้าเราตี อี เอ็กซ์ ก็จะบวก Attack นะครับอีกสามสิบนะครับถือว่าดีมากๆนะครับผมถ้าเราไปตีอาร์เซอุสเขาแพ้ธาตุก็จะกลายเป็น damage เจ็ดสิบนะครับผมแล้วถ้าแผงหลังนะครับเรามีลูคาริโอตัวนี้นะครับผมก็จะมี ability นะครับผมก็คือเมื่อโปเกมอนต่อสู้โจมตีไปบวก Attack ยี่สิบนะครับผมก็คือต้องตีที่ตัว Active อยู่แผงหน้าเท่านั้นเนาะอ่าก็จะกลายเป็นตัวนี้ตีอาร์เซอุสก็จะ damage เก้าสิบเลยนะครับอาร์เซอุสหลังแอนนะบอกว่าเออฆ่าเลยดีกว่า <laughs> ถ้าจะตี damage คันนี้ฆ่าทิ้งเลยดีกว่าไหมครับอะไรประมาณนี้ทุกคนอ่าแล้วก็ในส่วนของเนี้ยครับผมตัว อันนี้นะครับผมฟอสซิลนะเดี๋ยวเราพูดข้อดีข้อเสียของฟอสซิลกันหน่อยนะครับผมข้อดีของเขานะครับก็ทั้งหมดสามข้อนะข้อแรกนะเขามีเลือดสี่สิบนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาสามารถรับ damage ได้นะครับผมไม่เกินสี่สิบนะครับเมื่อฟอสซิลตายนะครับเท่ากับเสียหนึ่ง point นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นข้อเสียเลยนะอ่าใบนี้นะครับอยู่แนวหลังนะครับเราก็สามารถ discard ทิ้งได้แต่เมื่ออยู่ด้านหน้านะครับไม่สามารถ retreat ได้ถ้าจะ dis ทิ้งก็สามารถ dis ทิ้งได้ก็คือ dis ไปปุ๊บก็จะไม่เสีย point นะครับผม แล้วก็อันนี้ประโยชน์ข้อที่สองของเขานะครับไว้กันซาบีน่าก็คือว่าฝ่ายตรงข้ามซาบีน่ามาปุ๊บเราก็จะกันนะครับตัวอื่นไม่ให้โดนอะไรเราจะส่งใบนี้ไปตายแทนทุกคนคือเราเราต้องเลือกว่าแบบเฮ้ยตัวที่อยู่บนสนามของเรามันสำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นเอาใบนี้ไปเสียหนึ่ง point ซะอ่าแล้วก็เราก็เอาตัวที่เหลือทำไงได้ก็ให้กลับมาชนะอะไรประมาณนี้ทุกคนผมว่าอย่างนี้มันก็ดีนะครับผม แล้วก็ประโยชน์ข้อที่สามของเขานะครับ ประมาณว่าตัวฝั่งหน้าของเราตายนะครับแล้วตอนนั้นน่ะเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงอ่ะต้องรอการ์ดขึ้นใบถัดไปเพราะฉะนั้นน่ะเราอาจจะส่งใบนี้ขึ้นไปก่อนนะครับผมถ้าสมมุติว่าได้ร่างหนึ่งปุ๊บอาจจะ อีโว แปะหนึ่งจี้ตีก็ได้แต่ถ้าไม่ได้เราอาจจะดิสอันเนี้ย ดิสตัวฟอสซิลอันนี้ทิ้งแล้วก็เล่นตามการ์ดที่อยู่ด้านหลังตัวใบที่หนึ่งใบที่สองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับฟอสซิลอ่ะนะครับแล้วเขาได้ใส่นะครับมาชาโดมาหนึ่งใบผมถือว่าดีครับผมการที่เราแปะหนึ่งให้มาชาโดไปก่อนเลยอ่ะผมว่ามันตอบโจทย์นะทุกคน คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราอ่ะโดน one hit หรือโดนตีอ่ะซูโดตายปุ๊บเราเอามาชาโดไปสวนหนึ่งร้อย damage ถ้าเรามีลูคาริโออยู่บนสนามนะครับผมเราก็สามารถทำได้หนึ่งร้อยยี่สิบ damage เลยนะครับ ใบนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมเมื่อมายืนอ่ะผมมองว่าแต่ตัวก็ไม่ค่อยกล้าตีมาครับคือถ้าตีมาต้องสั่งสมทรัพยากรถึงระดับหนึ่งนะครับแล้วค่อยตีมา อ่าครับแล้วก็ในส่วนของตัวแรมพาโดนะแปะหนึ่งตีหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเมื่อน็อกเอาโปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามได้นะจะทำ damage แก่ตัวเองห้าสิบนะครับมีเลือดหนึ่งร้อยห้าสิบทำ damage ตัวเองห้าสิบก็จะเหลือเลือดร้อยครับทุกคน ผมก็ว่ามันดีนะคือถ้าเขาได้รับพลังจากลูคาริโอก็เท่ากับแบบตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะผมมองว่า อี เอ็กซ์ แทบทุกตัวตายหมดเลยนะครับมันถือว่าดีมากๆครับผม ออกมา anti ได้ค่อนข้างโหดเนาะอืม อ่าครับ แล้วก็อันนี้นะครับเขาได้ใส่โปเกมอนเซิร์ฟบีสองออคิดจุดสองนะครับไซรัสหนึ่งนะครับซาบีน่าหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เอามาถงแข้งถงขาหรือมาปิดเกมก็ได้นะครับผมแล้วก็ใส่โลโน่นะครับมาสองใบเลยนะครับผม โลโน่เขาก็มีข้อดีเนาะก็คือแบบนำการ์ดบนมือที่เรามีอยู่อะครับผมหลังจากใช้การ์ดโลโน่แล้วนะกลับเข้ากองปุ๊บสับสับสับแล้วก็จั่วมาใหม่นะครับอาจจะพลิกเกมให้เราชนะเลยก็ได้นะครับผม มันก็ถือว่าดีนะทุกคน อันนี้ก็ไปลองเล่นกันได้นะก็คือเขาอาจจะไม่ใช้ตัวโปเกมอนคอมมิวนิเคชันไงเพราะว่ามันสามารถสลับได้แค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นน่ะใช้โลโน่ไปเลยก็คือสลับแบบเยอะมากๆเลยอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะครับทุกคน อันดับที่หนึ่งนะครับเป็นการาเดกับฮิปมอนลีครับผมฮิปมอนลีต้องอยู่ทับหน้าอยู่แล้วนะครับแปะหนึ่งจี้นะครับสร้างสามสิบ damage นะครับแก่โปเกมอนแผงหลังหนึ่งตัวนะครับผมเหมือนเหมือนเหยียบอะทุกคนเออแปะหนึ่งจี้เหยียบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าดีนะเมื่อเราเจอเกดอสเยอะนะครับฮิปมอนลีได้ใช้แน่นอนครับทุกคนมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับผมมาชาโดนะแปะหนึ่งจี้ยืนข้างหลังไปก่อนนะครับขู่ไว้นะครับผม ผมก็ถือว่าเก่งครับตัวนี้เก่งมากนะ อ่าแล้วก็จะมีอันนี้นะครับผมเป็นเซตของกาเดนะเขาก็ใส่ตัวนี้มานะครับผมที่เป็น basic นะเพราะเขาสามารถแปะหนึ่งจี้ที่ตัวนี้นะครับตีเสร็จปุ๊บนะสามารถสลับเอาตัวอื่นขึ้นมาได้นะครับผม มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ อ่าครับแล้วก็ในส่วนของร่างสองเขานะแปะหนึ่งจี้ตียี่สิบนะผมว่าก็โอเคนะแล้วก็ร่างสามนะครับใช้แค่สองจี้เองทุกคน อันนี้นะเมื่อเขาแปะครบสองจี้ก็จะตีทำ damage พื้นฐานเจ็ดสิบนะครับผมและเขานะครับเมื่อตีโปเกมอนนะครับที่มี เอ จี อยู่นะครับก็จะคิดนะครับ เอ จี ที่แปะอยู่บนโปเกมอนตัวนั้นนะครับบวกอีกคูณอีกยี่สิบ damage นะครับผมก็จะกลายเป็น damage ของตัวนี้นะครับสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามแปะอยู่สี่จี้นะครับสี่คูณยี่สิบก็จะกลายเป็นแปดสิบใช่ไหมครับเอาแปดสิบบวกเจ็ดสิบก็เท่ากับ damage ตัวนี้กลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับเขาแพ้ธาตุโปเกมอนต่อสู้นะครับก็จะบวกยี่สิบด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆครับผมในส่วนของไอเทมกับ supporter นะครับก็ได้ใส่ตัวโปเกมอนเซิร์ฟ basic สองนะครับออคิดจวดสองครับผมสองใบนี้เป็นสามัญนะครับเขาได้ใส่ตัวโปเกมอนคอมมิวนิเคชันมาหนึ่งใบด้วยนะครับอาจจะมาหาร่างของกาเดให้ครบผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมมี Rocky Helmet มาหนึ่งอันนะมันก็ดีนะทุกคนบางทีเนี่ยถ้าเรามีฮิปมอนลีอย่างเงี้ยเราอาจจะแปะ Rocky Helmet เอาไว้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าฮิปมอนลีเหยียบหลังอยู่แล้วเนาะ Rocky Helmet ก็ใส่ที่ตัวนี้เวลาเขาตีมาเลือดเขาก็ลดนะครับผมเพราะว่าเมื่อเราเล่นฮิปมอนลีฝ่ายตรงข้ามต้องอยากจะฆ่าเราอยู่แล้วครับทุกคน อ่าครับแล้วเขาก็ได้มีนะครับไซรัสถึงสองเลยนะครับผมก็มองว่าเนี่ยแหละฮิปมอนลีเหยียบพอเหยียบเสร็จปุ๊บก็พยายามไซรัสขึ้นมาฆ่าอะไรเงี้ยทุกคนอืมการที่เราใส่มามาอย่างงี้ครับถ้าเราได้ใช้มาได้ถูกจังหวะนะครับผมก็อาจทำให้เราชนะเกมได้เลยนะครับผมสมมติว่าเราอาจจะฮิปมอนลีตายไปก่อนนะครับมาชาโดตายไปใช้มาเลยก็ได้หรือว่าเป็นจังหวะที่เขาใช้โปเกบอลใช้จั่วแล้วเขาก็ดองการไว้บนมือไม่ยอมลงเงี้ยทุกคนบางทีอาจจะเล่นเดียก้าแปะไปหนึ่งจี้แล้วและได้ใช้ตัวโปเกบอลกับจั่วไปแล้วแต่ยังไม่ยอมลงกลัวเราซาบีน่า แต่เขาแปะไปหนึ่งจี้แล้วใช่ไหมครับ อ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเมื่อเข้า turn เราปุ๊บนะครับ ถ้าเรารอให้เขาเป็น turn หน้าเขาแปะสองจี้เขาจะลงทุกอย่างมาหมดเลย เพราะฉะนั้นจังหวะนี้แหละเรามาทิ้งเลยครับผม อ่าเขาจั่วมากี่ใบหรือโปเกมอนรีด deck มาเอากลับเข้าไปให้หมดครับ แล้วจั่วมาสามใบ ผมว่าก็ดีนะครับผม อืมเขาได้ใส่ rest มาหนึ่งใบนะ เพิ่ม damage อีกยี่สิบนะครับผมเมื่อตี อี เอ็กซ์ นะ ผมว่ามันก็ตอบโจทย์ครับผม แล้วก็ได้ใส่ตัวโลโน่มาหนึ่งนะครับผม ผมก็มองว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ แต่ผมก็มองในส่วนข้อดีมากกว่า คือถ้าเราจะแพ้เออการใช้โลโน่มาพลิกชะตา ผมว่ามันตอบโจทย์นะครับผม แต่ที่จริงอ่ะถ้าใช้แบบว่าเป็นใบแบบจะเอามาพลิกชะตา แล้วก็เราสามารถเล่นอะไรได้ต่อเนี่ย ผมว่ามองว่ามันค่อนข้างยากนะ อืม คือเราอาจจะรู้ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยต่อไปอีก turn สอง turn เราจะไม่ไหว เราควรใช้โลโน่มากกว่า เพราะถ้าเพื่อนดูจากการ์ดนะครับเนี่ย ไอเป็น supporter หมดเลยนะ supporter หมดเลย item มีแค่อันนี้นะครับโอกาสจะพลิกเกมจาก supporter มันก็ยากนะ คือแบบเขาต้องใช้โลโน่ turn ก่อนที่เขาจะแบบมีโอกาสจะแพ้อย่างเงี้ย อืม แล้วตาหน้าเขาอาจจะใช้ปุ๊บ อ่ะ พอไซรัสขึ้นมือตาหน้าอาจจะไซรัสขึ้นมาแล้วอีกตัวหนึ่งตีประมาณนี้ครับทุกคน อืม ผมก็มองว่า deck เนี้ยมันมา anti หลายๆ deck นะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ดอสนะครับผม หรือ deck ที่ของโปเกมอนทั่วไปเนาะ อืม ก็ anti หมดนะ anti อาร์ซิอุสด้วยนะครับ แล้ว deck นี้ก็เก่งจริงๆครับผม สมกับเป็นที่หนึ่งเลยครับทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ได้พูดนะครับ list deck ของอันดับที่หนึ่งอันดับที่แปดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆมีสนใจ deck ไหนกันบ้างครับ ผมพูดตรงนะ ผมสนใจอันดับที่หนึ่งมากๆเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เราลง rank ใช่ปะเราเจออาร์ซิอุสเกลื่อนเลยทุกคน ผมมองว่าถ้าเราลองเอา deck เนี้ย ไปสู้ดูอาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะครับเพื่อนๆอืม น่าสนใจนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ deck ลิซาดอนนะครับก็น่าสนใจมากๆนะครับผมก็เขาก็สามารถเล่นได้มาจนถึงอันดับที่เจ็ดนะครับก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมผมมองว่าน่าสนใจจริงๆครับน่าเล่นครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้ rank match มาแล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับเล่นแล้วขอให้ชนะนะครับผมขอให้ดวงดีได้ lucky draw นะครับหรือได้ destiny draw แล้วกลับพลิกกลับมาชนะนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับเราทุกคนนะครับต้องพยายามนะครับให้ไปถึง rank ของตัวนี้นะครับ Master Ball นะแบบ unrank เนาะอืมขอให้ทุกคนไปถึงนะผมก็อยากไปถึงมากๆเลยครับผมเพราะว่าถ้าเราไปถึงอย่างเงี้ยของแจกมันค่อนข้างเยอะนะได้นาฬิกาตั้งเก้าสิบห้าอันเนี่ยผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะผมว่าทุกคนก็แบบอยากไปให้ถึงอยู่แล้วนะครับตอนนี้เราเข้าไปก็จะเจอแต่ deck meta ค่อนข้างเยอะเนาะนานๆจะเจอ deck แบบว่า เออเป็นแบบเน้นฮาๆขำๆอะไรเงี้ยอืมเราก็ควรเอา deck meta ไปเล่นมากกว่าครับผม <laughs> โอเคครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket อาร์ โอ วี ที เอฟ ที Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านบาท เปิดมากกว่า ห้า ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ ไลน์ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย